เอามาดูตอนอินโทรครับเพลงนี้ เริ่มต้นด้วยคอร์ด D ครับคู่ 5 D5 นิ้วชี้สาย5ช่อง5นิ้วก้อยสาย4ช่องที่7ครับ ครั้งจากนั้นมา A5 A minor ขยับเป็นสาย6กับสาย5 B flat ขยับมาช่องที่6แล้วก็มา G5 แล้วเป็นคู่8ตรงนี้ สาย4ช่องที่12นิ้วก้อยสาย2ช่องที่15มีเสียงกดโน้ตผสม 2 3 4ครับ1 2 3 4ไล่ถอยหลังมาช่องที่13นิ้วชี้ก็จะอยู่ช่องที่10สาย4ช่องที่10นิ้วก้อยจะถอยมาช่องที่13ครับเอาใหม่15จากนั้นก็ถอยมาช่องที่11สาย2ช่อง11สาย4ก็เป็นช่องที่8 4ครั้งเลย1 2 3 4จากนั้น มาดันสาย3ช่องที่12คลายลงมา สาย4ช่องที่10นะครับ
ก็เลยต้องเตะ ใหญ่ไม่เคยรู้ สมดุลแม่ไทยกะยี กระแทกแทบยา ด็อกเตอร์ไม่ยอมเจ็บครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
อาร์มโดโซโล่ ต่อในเพลงครับใช่ในเพลงเริ่มต้นในสาย4ช่องที่3มันดีดสาย3ช่องที่5ดัน3ครั้ง ให้คลายลงมา จากนั้นซ้ำตัวเดิมครับสาย3ช่องที่5สไลด์มา7ลงมาสาย2ช่องที่6ต่อนะครับมาดันสาย2ช่องที่8คลายลงมาพุทออฟมาช่องที่6สาย3ช่องที่7จากนั้น ดันเหมือนเดิมสาย2ช่องที่8คลายลงมาพุทออฟไปช่องที่6สาย3ช่องที่7ครับ ลงมาสาย2ช่องที่6ก็ดัน มาช่องที่8 10 13สไลด์มาเลยครับ15มาจบช่องที่18